สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คลิปนี้เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่อง แหล่งพลังงานและไฟฟ้านะคะ เด็กๆรู้จักหรือยัง พลังงานรอบตัวเรานะคะ เราใช้พลังงานอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาใช่ไหมคะ เด็กๆคุณแม่ก็หุงข้าวไว้รอเราใช่ไหม ถ้าบ้านไหนใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เสียบปลั๊กใช่ไหมคะ ก็จะใช้พลังงานจากไฟฟ้าในการหุงข้าว หรือไฟฟ้านะคะที่เปิดให้แสงสว่างกับเราใช่ไหมคะ ก็ใช้พลังงานจากไฟฟ้านะคะ หรือเปิดแอร์ เปิดพัดลมนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่ใช้พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าในบทนี้รายละเอียดของแหล่งพลังงานและไฟฟ้าเป็นยังไงกันบ้าง เรื่องที่เราจะได้เรียนนะคะ ในหัวข้อ หน่วยนี้นะคะ การเปลี่ยนพลังงาน จะเปลี่ยนยังไงบ้าง การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและแหล่งพลังงานที่ใช้ไฟฟ้า ประโยชน์ อันตราย และการรู้จักใช้ไฟฟ้า การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนนะคะ ในวันนี้ เราไปดูกันนะคะว่า เดี๋ยวคุณครูขอย้าย มาอยู่มุมนี้แทน การเปลี่ยนพลังงานนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ ในภาษาไทยบทที่ 6 พลังงานคือชีวิต สอดคล้องกันเลยนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ในหน่วยนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเหมือนกันนะคะ พลังงานคืออะไร เด็กๆมาดูนะคะ พลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน เช่น กังหันหมุนได้ด้วยพลังงานลม หรือการต้มน้ำ หากพลังงานความร้อนสูง ก็จะทำให้น้ำเดือดได้เร็วขึ้น พลังงานจึงเป็นความสามารถ ในการทำงาน ที่ทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ หรือมันเปลี่ยนแปลงได้ พลังงานบนโลกมีหลายรูปแบบเช่น พลังงานกล พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานเคมี พลังงานความร้อนนะคะ เห็นไหม มีเยอะแยะนะ ตัวอย่างภาพนี้นะคะ เป็นภาพของ กังหันลมนะคะ กังหันลมจะหมุนได้ด้วยพลังงานลมนะคะ อันนี้เด็กๆเคยเห็นบ้างไหมคะ อยู่บางบ้านก็มีใช่ไหม เมื่อวานนี้คุณครูถามโดม โดมบอกว่าใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ แผง เซลล์สุริยะนะคะ หรือบ้านเราเรียกว่าโซลาร์เซลล์นะคะ อันเดียวกันก็คือเป็นแผงรับพลังงานที่ เปลี่ยนจากแสงแดดนะคะ ให้กักเก็บเป็นพลังงานเอาไว้ใช้ แทนพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานของโลก พลังงานจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงนะคะ จะเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆ ได้ เช่น เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี โดยเริ่มจากการสร้างอาหารของพืช สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เด็กๆรู้ไหมอันนี้นะ สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะ นอกจากพืช จึงต้องกินพืชหรือสัตว์ด้วยกัน เพื่อให้ได้พลังงานเคมีที่อยู่ในอาหาร ไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิต เด็กๆเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะว่า แสงแดด นะคะจำเป็นในการสังเคราะห์แสงของพืชใช่ไหมคะ ตอนอยู่ป.2 เคยเรียนมาแล้ว นั่นแหละนะคะ พืชนะคะ ก็จะสร้างอาหารใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานเคมีเก็บไว้ในพืช คนเราก็ไปกินพืช หรือสัตว์ก็ไปกินพืช แล้วคนก็ไปกินสัตว์อีกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ พลังงานที่อยู่ในพลังงานเคมีที่อยู่ในอาหารนั้นมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้ เมื่อพืชและสัตว์ตายลง พลังงานเคมีที่สะสมในซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังทับถมกันเป็นเวลานานหลายล้านปี เด็กๆดูตรงนี้นะคะ หลายล้านปี เกิดเป็นถ่านหินน้ำมัน นี่ที่คุณครูบอกเมื่อวานนะคะ และเป็นแก๊สธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น การผลิตกระแสไฟฟ้า การคมนาคมขนส่ง ที่เขาไปขุดเจาะอยู่ที่กลางทะเลนั่นแหละลูก นั่นก็คือเป็นถ่านหินน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันที่อยู่ใต้ดินนะคะ ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นหลายล้านปีมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปหลอดไฟใช่ไหมคะ หลอดไฟให้พลังงาน ใช้แผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ใช่ไหมคะ บางบ้านอาจจะเริ่มนำมาใช้แล้วนะคะ แหล่งพลังงานเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก เนื่องจากเป็นแหล่งพลังงานแสงและพลังงานความร้อน ที่เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน เพราะให้พลังงานที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นเดียวกับพลังงานลมและพลังงานน้ำ เป็นไงคะเด็กๆตรงนี้ ฟังแล้วเข้าใจไหมคะ เขาบอกว่าแหล่งพลังงานใช่ไหมแหล่งพลังงานก็คือที่มาของพลังงานนะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ นะคะ มีอยู่ตามธรรมชาติ เห็นไหม แสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ หรือลมหรือน้ำนี่เป็นต้นนะคะ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดวงอาทิตย์เห็นไหมดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นแหล่งพลังงานแสงและพลังงานความร้อน ดวงอาทิตย์ ให้แสงสว่างกับโลกเราใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามา ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้น จากที่เป็นกลางคืนก็เป็นกลางวันใช่ไหมคะ เพราะว่ามีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ แล้วดวงอาทิตย์นะคะยังให้ความร้อนนะคะกับโลกด้วย เราซักผ้าใช่ไหมคะ เอาผ้าไปตาก ผ้าได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ ผ้าก็แห้งใช่ไหมคะ หรือเอา เนื้อไปทำเนื้อแดดเดียว เอาเนื้อไปตากแดด หรือเอากล้วยไปตากแดดนะคะ ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ กล้วยก็จะแห้งนะคะ เป็นกล้วยตากหรือเป็นเนื้อแห้งเนื้อแดดเดียวนะคะ เขาบอกว่าเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน เพราะว่าให้พลังงานสามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เช่นเดียวกับพลังงานลม พลังงานน้ำสามารถหมุนเวียนนะคะ มันหมุนเวียนกลับ มาใช้ซ้ำใหม่ได้ นี่เห็นไหมคะ นี่คือรูปอะไร แท่นเจาะน้ำมันอยู่กลางนู่นทะเลนะคะ เขาก็จะมีเครื่องเจาะลงไป ที่ใต้ พื้นผิวดินลึกๆนะคะ มันจะมีน้ำมันดิบอยู่ที่ใต้พื้นผิวโลกนะคะ ตรงนี้ อ่านดูซิ นอกจากนี้ยังมีพลังงานอีกประเภทหนึ่งคือ พลังงานที่มีจำกัดนะคะ เมื่อกี้นี้ เป็นไงคะ เป็นพลังงานที่มันหมุนกลับมาใช้ใหม่ไม่มีวันหมดใช่ไหม พลังงานแสงแดดใช้เท่าไหร่มันก็ไม่หมด พลังงานลม มันก็มีอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ มันก็หมุนเวียนของมันไป หรือพลังงานน้ำมันก็หมุนเวียนของมันไปใช้ ไม่ คือใช้ซ้ำได้ไม่หมด แต่มันมีอีกประเภทหนึ่งคือใช้แล้วมันหมดไป นั่นก็คือ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดหรือพลังงานที่ใช้แล้วหมด เช่น น้ำมัน แก๊สธรรมชาตินะคะ เมื่อเรานำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง จะให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสง เราเรียกเชื้อเพลิงเหล่านี้ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล นะคะ เชื้อเพลิงฟอสซิล หรือเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ นั่นก็คือมันเกิดจาก ฟอสซิล ซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมคะ ซากพืชซากสัตว์ที่มันทับถมกัน มาเป็นหลายๆล้านปี มันเป็นสะสมสารเคมีที่อยู่ในซากพืชซากสัตว์เหล่านั้น มันทับถมกันใช่ไหมคะ มันกลายเป็น น้ำมันดิบนะคะ ซึ่งคนก็จะไปดูดเอามานะคะ ดูดเอาขึ้นมาใช้ มากลั่นเป็นน้ำมันขายอยู่ตามปั๊มน้ำมันทั่วๆไปใช่ไหมคะ ซึ่งแยกออกเป็นน้ำมันหลายประเภทมาก น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล เป็นแก๊สโซฮอล์อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แยกออกเป็นประเภทประเภทไป แต่ มันหมดเป็นไหมคะ หมดเป็นนะคะ เพราะว่า มันมีจำกัด ใช้แล้วก็คือมันหมดไป ถ้าเราดูด น้ำมันดิบใต้โลกขึ้นมาใช้จนหมด เธอว่าเมื่อไหร่ล่ะมันถึงจะสร้างขึ้นมาแทนใหม่ได้ มันใช้เวลาเป็นหลายล้านปี ดังนั้น กว่าจะสร้างขึ้นมาแทนใหม่ได้ เราตายไปแล้วไม่รู้กี่ หลายรอบใช่ไหมคะ ดังนั้นก็คือใช้แล้วก็หมดไปดังนั้นนะคะ เราก็ต้องรู้จักใช้ให้มันคุ้มค่านะคะ และรู้จักประหยัด พืชให้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ในการสร้างอาหาร เห็นไหมคะ ใบไม้ ถ้ามันได้รับแสงนะคะ จากดวงอาทิตย์ มันก็จะทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อสร้าง นะคะ สารอาหารขึ้นมา นี่เห็นไหมคะ ภาพ เดี๋ยวย้อนไป มันเลยไหนล่ะ นี่ภาพนี้นะคะ เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันและแก๊สธรรมชาติกลางอ่าวไทย นู่นอยู่กลางทะเลนั่นแหละกลางอ่าวไทยนั่นแหละลึกๆนะคะ แต่เขาสร้างเครื่องมือเห็นไหม เป็นโครงเหล็กขึ้นมา ลึกลงไปในทะเลนะลูก แล้วเจาะลงไปในใต้น้ำ ลงไปถึงดินที่อยู่ใต้น้ำลงไปอีก กว่าจะได้น้ำมันดิบขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าการนำพลังงานต่างๆมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของมนุษย์จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนรูปพลังงานให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์ของมนุษย์นะคะ ก็เราต้องการนำมาใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยน ของพลังงานนะคะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของการเปลี่ยนพลังงาน การถูมือในฤดูหนาวเห็นไหมคะ เด็กๆเคยทำไหม เอามือถูกันใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นยังไงคะ มันจะอุ่นขึ้นมาใช่ไหมคะ นั่นแหละคือ เป็นการเปลี่ยนพลังงานกล พลังงานกลก็คือ การที่เราเอามือถูกันนี่นะคะ เป็นพลังงานกล คือมือเราเคลื่อนไปเคลื่อนมาถูกันไปถูกันมาแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานกล แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนขึ้นมา คือมือของเรา เกิดความอุ่นขึ้นมานะคะ นี่แหละคือการเปลี่ยนพลังงานนะคะ ที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันแต่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูนะคะ การใช้กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า เอ๊ะทำได้ไหม นะคะทำได้นะคะเด็กๆ เป็นการเปลี่ยนพลังงานกล พลังงานกลก็คือ การที่ กังหันมันหมุนใช่ไหมคะ นั่นแหละคือพลังงานกล แล้วนะคะ มันก็จะ ทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลในการหมุนกังหันนะคะ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อให้ มันเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา แล้วก็ส่งมาให้ บ้าน ต่างๆนะคะ ให้พวกเรานี่ได้ใช้ไฟฟ้ากันทุกวันนี้นั่นเองนะคะ การปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะคะ นี่ เด็กๆเคยเห็นไหม น้ำอยู่ในเขื่อนนะคะ ใช่ไหมเขาก็จะสร้าง เป็นเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ ซึ่งเป็นแหล่งนะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ เรียกว่าเขื่อน แล้วก็จะมีนะคะประตูน้ำนะคะเขาก็จะปล่อยน้ำออกมาให้นะคะ น้ำมันไหลลงมานี่นะคะ การที่น้ำมันไหลลงมา มันจะไปปั่น ตัวเครื่องทำไฟฟ้านะคะทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา เห็นไหมคะบอกว่าเพื่อให้เกิดพลังงานกลในการหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ได้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ การใช้พัดลมหรือเครื่องซักผ้า อยู่ที่บ้านเด็กๆนะคะ ก็คงจะใช้นะคะพัดลมใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าก็คงจะมีกันทุกบ้าน เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานกล อันนี้ย้อนกลับนะคะ เมื่อกี้ ตอนที่รูปแรกใช่ไหมรูปเขื่อนเนี่ยก็คือ ปล่อยน้ำออกมา ให้น้ำมันไหล ไหลมา ทำให้กังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันหมุนพอมันหมุนแล้วมันเกิดเป็นไฟฟ้าขึ้นมาใช่ไหมคะเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา พอ ปล่อยมาให้ตรงนี้คือเป็นที่ผลิตไฟฟ้านะลูกแบบนี้คือเป็นที่ผลิตไฟฟ้าแบบหนึ่งนะคะนอกจากกังหันลมแล้ว เป็นเขื่อนก็สามารถเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน พอปล่อยออกมาให้ประชาชนได้ใช้ใช่ไหมคะตามบ้านพวกเรานะคะก็จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นพัดลมแบบนี้นะคะพอเราเสียบปลั๊กเข้าไปพลังงานไฟฟ้าก็จะวิ่ง เข้ามาที่พัดลมใช่ไหมคะจากที่พัดลมมันอยู่เฉยๆ พลังงานไฟฟ้าก็จะ ไปเปลี่ยน ให้พัดลมนะคะไปเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านี่เป็นพลังงานกลก็คือทำให้ใบพัดลมมันหมุนนะคะ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะคะ ทีนี้หลอดไฟเด็กๆทุกบ้านมีนะคะอาจจะเป็นหลอดตะเกียบแบบนี้หรือหลอดยาวหรือหลอดทรงกลมอะไรก็แล้วแต่นะคะการใช้หลอดไฟฟ้าเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง นี่นะคะเมื่อกี้พัดลมใช่ไหมคะ เมื่อกี้พัดลมคือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล คำว่ากลก็คืออะไรที่มันเคลื่อนที่นั่นแหละลูกเคลื่อนที่นะคะแต่อันนี้หลอดไฟเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงเพื่อให้แสงส่องสว่างนะคะ หรืออันนี้นะคะ เตาไฟฟ้านะคะบ้านไหนมีบ้างเอ่ยเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อนนะคะ เพื่อทำให้อาหารมันสุกเห็นไหมคะพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอย่างอื่นได้ หลายอย่างแล้วใช่ไหมคะเป็นพลังงานกลเช่นพัดลมเป็นพลังงานเปลี่ยนมาเป็นพลังงานแสงสว่างเช่นหลอดไฟหรือเปลี่ยนมาเป็นพลังงานความร้อนอย่างเช่นเตาไฟฟ้า นักเรียนคิดว่ายังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ยังมีเยอะแยะเลยนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของเรา ทีนี้มาดูนะคะ การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าเป็นรูปแบบพลังงานที่มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับมนุษย์ ทั้งเพื่อการดำรงชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม มนุษย์ต้องอาศัยแหล่งพลังงานในธรรมชาติมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เรียกว่าไดนาโม ซึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นกระแสไฟฟ้านะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยเข้าใจกันไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด ใช่ไหมคะ มนุษย์จึงใช้พลังงานน้ำพลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้แล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าจะมีกังหัน ซึ่งต้องใช้พลังงานกลในการหมุน โรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ใช้ถ่านหิน น้ำมัน หรือแก๊สธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำให้เกิดแรงดันไอน้ำ ไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อให้ได้พลังงานไฟฟ้าออกมา ซึ่งจะเดินทางมาตามสายไฟไปยังอาคารบ้านเรือนนะคะ ตอนพวกเราก็คือเป็นปลายสายใช่ไหมคะเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าแล้ว ก่อนที่จะเป็นไฟฟ้าให้เราใช้นะคะ โรงงานที่เป็นโรงงานกำเนิดไฟฟ้านะคะเขาจะมีกังหันนะคะมีกังหันมีอาจจะใช้ถ่านหินน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาตินะคะเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำ เพื่อให้ เกิดไอน้ำไอน้ำก็จะไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าออกมาแล้วก็ปล่อยมาให้ ประชาชนได้ใช้กันนะคะ เห็นไหมคะกว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าออกมาได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมนี่คือ โรงงานผลิตไฟฟ้านะคะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมมีส่วนประกอบสำคัญอยู่2ส่วนคือมีขดลวดที่พันอยู่รอบแกนและแม่เหล็ก2แท่ง ที่หันขั้วต่างกันเข้าหากันเพื่อให้เกิดสนามแม่เหล็กจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ ไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้าได้โดยการหมุนขดลวด ให้ตัดสนามแม่เหล็กเพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น นะคะ เห็นไหมคะกว่าจะมาเป็นพลังงานให้เราได้ใช้นะคะ อันนี้ก็นะคะเป็นภาพส่วนประกอบและหลักการทำงานของไดนาโมเห็นไหมคะ มีแม่เหล็กอยู่นะคะ สองตัวมีขั้วเหนือขั้วใต้นะคะเห็นไหมแต่ละอัน มันก็จะมีนะคะคันหมุนมีแม่เหล็กมีกระแสไฟฟ้าที่ได้ก็จะออกมาทางนี้นะคะ ขั้นตอนของมันกว่าจะได้เป็นพลังงานออกมา เห็นไหมคะ นี่คือโรงงานผลิตไฟฟ้านะคะ เชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยเช่นเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปใช่ไหมคะ ที่คุณครูบอกว่าต้องดูดขึ้นมาจากใต้พื้นผิวดินลงไปลึกๆนะคะ ทับถมกันมาเป็นหลายๆล้านปีมาแล้วนะคะ มนุษย์จึงนำพลังงานน้ำ ก็คือนำพลังงานอย่างอื่นมาใช้ร่วมก็คือพลังงานน้ำกับพลังงานลมนะคะ มาช่วยในการผลิตไฟฟ้าเพื่อลดปริมาณการใช้ฟอสซิลนะคะ อาจจะ ถ้าใช้ การผลิตไฟฟ้านะคะมันผลิตได้หลายแบบใช่ไหม โดยเอาถ่านหินมาต้มให้เกิดเป็นไอน้ำเพื่อให้มันไปหมุนตัวผลิตไฟฟ้าใช่ไหมคะหมุน นอกจากนั้นแล้วคือแบบนั้นคือ ตัวถ่านหินนะมันจะหมดไปมันมีวันหมดไงลูกเขาก็เลยคิดค้นนะคะ คิดค้นพลังงานจากน้ำกับพลังงานจากลมมาช่วยในการผลิตไฟฟ้าได้นะคะ เพื่อให้ อย่างเช่นดวงอาทิตย์ใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็น นี่เห็นไหมโซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์เซลล์ใช่ไหม ใช้แสงของดวงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หลายบ้านตอนนี้ก็เริ่มใช้กันมากแล้วนะคะ อันนี้คือโรงงานไฟฟ้าเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมคะ เขาจะเอา เห็นไหมมันเป็นไอน้ำต้มน้ำ ให้มันกลายเป็นไอเพื่อให้มันไปดันตัวกังหัน ให้เกิดไฟฟ้านะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรารู้จักกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสรุปความรู้ที่เรียนมาวันนี้ก็คือ แหล่งพลังงานไฟฟ้ามีทั้งจาก แสงอาทิตย์ จากพลังงานลม จากพลังงานน้ำใช่ไหมคะ หรือจากพลังงานของ ฟอสซิลที่มันอยู่ใต้ดินเอามาต้ม เพื่อให้เกิดความร้อนหมุนนะคะ กังหันนะคะ หมุนตัวกำเนิดไฟฟ้าให้มีไฟฟ้า ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็ฝากเด็กๆนะ กว่าจะมาเป็นไฟฟ้าให้เด็กๆได้ใช้ทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องใช้ขั้นตอนในการผลิตแล้วก็กว่าจะผลิตได้ ให้พวกเราช่วยกันนะคะ ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ ประหยัดไฟวันละนิด ช่วยเศรษฐกิจของเมืองไทยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนิภาพรก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ